ซึ่งทริปนี้นะคะก็จะเป็นทริปแบบพักผ่อนเที่ยวเล่นของพวกเรานะคะ
ไม่มีทีมงานสักคน
ก็คือมาเพื่อสร้างวีรกรรมโดยเฉพาะ มาดูกันว่าพัทยาแตกแน่
พัทยาพังแน่
คุณพี่นัทกำลังขับรถนะคะทุกคน แล้วก็มีแมปนะคะ
ไม่ค่ะ คนขับรถก็ดูแบบด้วยค่ะ
อ๋อ นี่
ตาม GPS เนี่ยมันต้องบอกก่อนประมาณแบบว่า 500 เมตร ที่จะพอจะเป็นแบบว่า นัดเลี้ยวซ้าย ตอนนี้ ตอนนี้
เอ้า ก็นั่งอยู่หน้าพี่นี่ไงเจ้าหญิงอะ
อันนี้จะทำอะไรกันคะ
เต้นรถบัมค่ะ
น้องตะวันมาค่ะ ลงมาเมื่อกี้เวียนหัวไม่หยุดเลยค่ะ
เป็นเราสองคนนะคะที่เป็น
แก๊งเด็กเวียนหัว
เด็กเวียนหัว
เย้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยา เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาเที่ยว เรามาพักผ่อนหย่อน
พักผ่อนหย่อนใจ เรามีชื่อทริปแล้วนะคะ
ว่า
ตั้งขึ้นโดยตอขอนะคะ ชื่อทริปว่า
พัทยาพัดใจ พัดใครมาหาหน่อย
ซึ่งทริปนี้นะคะก็จะเป็นทริปแบบพักผ่อนเที่ยวเล่นของพวกเรานะคะ
ไม่มีทีมงานสักคน
ก็คือมาเพื่อสร้างวีรกรรมโดยเฉพาะ
เหลืออีกสองคนจะรีบตามมา
ถูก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 ตอนนี้เราอยู่ในห้องคาเลตนะเจ้าบ้านแต่เจ้าบ้านยังไม่อยู่
แต่เจ้าบ้านยังไม่มานะคะ เจ้าบ้านไปอีสอีสค่ะเดี๋ยวจะตามมา
พัทยาพังแน่
เอ็นอบาบาบา
อ๋อใช่นะคะจริงๆทริปนี้เป็นทริปที่เป็น end of blah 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 era นะคะ ก็คือก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่โหมดเพลงใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การมาราธอนซ้อมทำงานอะไรต่างๆกันใหม่นะคะ เราก็ต้องมาพักผ่อนหย่อนใจกันก่อน มาดูกันว่าพัทยาแตกแน่
พัทยาพังแน่
เจอเลย บ๊ายบาย เย้ แก้มแดงมาก ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปที่ชายหาดนะคะถ่ายคอนเทนต์ทะเลตอนเย็นนะคะ แล้วแก้มฉันแดงอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวต้องปัดออก เจอกันที่ชายหาดครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลแล้ว
ใช่
คือคนเป็นล้าน
อยู่โชค
พัทยาวันนี้
โชค แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินถ่ายรูปหาที่ถ่ายรูปกันนะคะ เพราะคนเยอะมากไม่มีมุมให้ถ่ายเลย ไป ลุย
อุ้ยสวยมาก
อุ้ยสวยมา สวยมาก โอเค
ทุกคนดูนี่ดูตรงนี้ ตรงนี้คือสวรรค์ของเรานะคะ จะได้กินแล้วนะคะทุกคนสักทีหนึ่ง
ขอถ่ายได้ไหมคะคุณตักได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ฉันกลัวค่ะ I want ปูกับกุ้งนะ หนูอะกลัวสิ่งมีชีวิตนะคะเอาที่ เขาน็อกให้แล้ว
เออที่ยังไม่น็อกน่ากลัว
แต่ว่าอัน
กินตัวเมียเหรอ แสดงว่าชอบกินไข่มันมีไข่ด้วยนะเนี่ย
แอบกลัวอยู่นะ
มันน่ากลัวมาก
เฮ้ยนี่ผู้หญิงนี่ผู้หญิงนี่นะคะน้องตอขอเฮ้ยเฮ้ยแต่แนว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  โอเคตามนั้นแหละ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรไม่ได้พูดอะไรเลย พี่จะพอพี่นัท เป็นไงบ้างเต็มยกให้เท่าไหร่ ว้าย วันนี้นะคะพี่ข้าวจะมาสอนแกะปูนะคะ อันนี้สอนเลยค่ะเป็นความรู้ว่าเป็นปูประเภทไหนคะ
ตัวเมียมั้งคะ
อ๋อโอเคค่ะแล้ว
อ๋อเหรอ ไม่คือมันแกะยังไงอะ คือชอบปูที่สุดในโลกอะ
เพราะว่า
มันอร่อย แต่เราชอบมากกว่านี้ถ้ามีแม่มาแกะให้
เออถูก
จนตอนนี้ก็ยังทำอันนี้ไม่ได้นะ ใช่เลยครับ ตอนนี้เราอีสเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์พี่คาเลตดีกว่า คนที่เป็นเจ้าถิ่นที่นี่นะคะ อร่อยไหมคะ อันนี้ที่เห็นคือเนื้อปลา อันนี้คือเปลือกปลา ก้างก้างก้างอ๋อก้างปลา
กินไม่ได้
คือผ่านมานานแล้วทุกคนกินอิ่มแล้ว แต่พี่นัทยังกินไม่เสร็จอยู่คนเดียวนะคะ คือพูดตรงๆว่าพี่นัทกินดุมาก
เธอขโมยปูฉันด้วยนะ
ใช่ หนูขโมยปูพี่นัทมาตัวหนึ่ง
ว่าตอนเดินไปเตาแล้วปูหาย
ปูหายไปตัวนึงปูหายไปไหนวะต้องข้าวหยิบมาใส่เตาตัวเองแล้ว
ที่เรากำลังเห็นอยู่นี่นะคะ คือเชฟมือหนึ่งของประเทศไทย เชฟมือหนึ่งของประเทศไทย
พูดว่าอะไรอะไม่ได้
ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรที่เขากำลังย่างอยู่นะคะ คือเขาคิดมาแล้วว่ากุ้งแต่ละตัวเนี่ยต้องนับกี่วิถึงจะพลิกได้
ตอนนี้นะคะเราออกมาจะมานั่งชายหาดนะคะทำ feel นั่งริมชายหาดเมาท์มอยพูดคุยถ่ายรูปอีกแล้ว นี่วันนี้นี่ค่ะเจ้าถิ่นเขาจะพามานั่งชายหาดนะคะ
เจ้าถิ่นวันนี้เรา
เขาพกเสื่อมาให้ด้วยนะคะ สิ่งที่เรามาต่อคิวรอนะคะ ได้แก่โรตี
แผ่นใหญ่ๆ อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ใส่นม
อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่ไข่ แต่อันนี้ใส่กล้วยนะคะ โรตีใส่มะม่วงทุกคน
ลองนี้ออกได้ปะเนี่ยพี่ชินเห็นจะโดนด่าป่ะ
ไม่ขนาดนี้เป็นเวลา
2 ทุ่มพี่ตอบตรงกันเพราะว่าแสดงว่า2 ทุ่มจริง
เบลอิน Hi Good morning นะคะ Day 2 ของพวกเรานะคะ แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ตื่นตั้งแต่ 7 โมงนะคะ เพราะว่าตังผัดอะมีเรียนเช้านะคะ มีเรียนตั้งแต่ 8 โมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงแล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะนัดกันว่าเราจะออก 10 โมงด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ยังไม่ปล่อย
ระหว่างรอพี่ Jackpot คุยกับอาจารย์ วันนี้ตอนเช้านะคะ วันนี้นัดกับตะวันก็ทำการออกไปจ่ายตลาด เราก็ทำการไปจ่ายตลาดซื้อข้าวเช้ามากินอะไรกันเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กัน แต่ว่าอีกสองคนเดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้นะคะเรามาในลุคน่ารักน่ารักสมวัยนะคะ
ใช่ค่ะหนูมาแบบเรียบร้อยเรียบร้อยให้เหมาะสม
อันนี้เป็น feel ลูกคุณมากนี่ลูกคุณลูกใจ ส่วนอันนี้เป็นสาวน่ารัก อันนี้หาดเลยนะคะหาดจอมเทียน
จอมพระเจ้าจอมเจ้า
คุณพี่นัทกำลังขับรถนะคะทุกคนเป็นโชเฟอร์ในวันนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มี map นะคะ
ไม่ค่ะ คนขับรถก็ดูแบบด้วยค่ะ
อ๋อ นี่กำลังดูอยู่
เล่าวีรกรรมนะคะเวลาพี่ Jackpot บอกทางเนี่ย ตาม GPS เนี่ยมันต้องบอกก่อนประมาณแบบว่า 500 เมตร 600 เมตรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่ Jackpot จะเป็นแบบว่า นัดเลี้ยวซ้าย ตอนนี้ ตอนนี้
อ่ะให้โอกาสได้แก้ตัว
ก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่า ก็ตามนั้นเลยค่ะ
แผนวันนี้ของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังไปคาเฟ่ที่ที่หนึ่ง เสร็จจากคาเฟ่นะคะ เราก็จะไป
คาเฟ่
คาเฟ่อีกนะคะ
เสร็จจากคาเฟ่ถัดไปอีกเราก็จะไปคาเฟ่อีก
เราจะไปกินข้าวตอนบ่ายโมงแล้วพอกินข้าวเสร็จนะคะ นี่ว่าจะไป นี่ว่าว่ะ นี่ว่าไปคนเดียวปะ
เดียวนี่ว่า
ค่ะ กินข้าวเสร็จนะคะ เราว่าจะไปเล่นยิงเลเซอร์กันนะคะเราจะไปเล่นเลเซอร์กัน
เรากำลังเดินไปที่คาเฟ่แรกของเรานะคะ วันนี้น้องสองคนมาธีมแบบเกาหลีเกาใจเป็นแบบสีขาว very bells Very แบบเรียบร้อยอะ่ะ แล้วคือทำหน้าทำผมมานะคะ เดินผ่านทะเลสภาพหัวคือไปหมดแล้วนะคะ
นี่ถึงแล้ว นี่ ถูกต้อง โอ๊ยตายแล้วทะเลมันร้อนมาก
สถานการณ์ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม โชเฟอร์นะคะ ตั้งใจขับรถมากแล้วก็ฝนตกพรำๆนะคะ บรรยากาศเป็นใจหลับสบาย
เพราะแก๊งพี่โตคือทำอะไรดูทางขับรถ
ดูทางเป็น navigator so this is the driver
ถูกต้อง
and this is the passenger princess นะคะ ฝันดีนะเด็กๆ
Good night everybody.
Good night นะคะลูกๆ
Hello ตอนนี้นะคะเราย้ายมาที่ร้านอาหารเรียบร้อยแล้ว
เราเจอผู้ร่วมทริปเพิ่มแล้ว
ใช่
หลังจากเรา
น่าจะไป เล่นไวหน่อย เพราะว่าคืนนี้ต้องกลับแล้ว ต้องไปส่งพ่อ เดี๋ยวค่อยกลับมาดู Belle ตอนที่ Belle แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ของกินมาแล้ว
นี่นะคะเป็นหมึกไหนที่ข้าวชิม
กลับไปดิสนีย์แลนด์เนาะกลับไปที่ญี่ปุ่นอ่ะมันมีแบบว่าเจ้าหญิงอ่ะออกมาเลย
พี่เราต้องพูดว่าอยากเจอเจ้าหญิง
อยากเจอเจ้าหญิง
เอ้า ก็นั่งอยู่หน้าพี่นี่ไงเจ้าหญิงอะ หรือว่าพี่คาเลตอยากไปซูโทเปีย ไปซูโทเปียไหมอ่ะ
ไม่ชอบซูโทเปีย
อ้าวจบ
เรากำลังทำอะไรนะเรากำลังออเดอร์หน้าแล้วนะคะทุกคน
มาเล่นรถบัมกันนะคะ
เก้าอี้นวดน่านั่งมากสำหรับคนขับรถวันนี้
มีพี่สาวคาเลตมาเล่นด้วย
ได้แล้ว
คือเขาอะมีบ้านบอลด้วย แล้วหนูก็อยากเล่นบ้านบอล เธออยากเล่นบ้านบอลไหม
อยากเธอเนี่ยอยากเล่นบอลโอ้ยทำไมไม่เล่นเลเซอร์ทำไมไม่เล่นบ้านบอลเนี่ยบ้านบอลอยู่แค่นี้เล่นบ้านบอลจะตายแล้วนี่
ร้องไห้เลยค่ะ สนุกมาก มุงเต็มเลยเมื่อกี้
คือเรากรีดลั่นห้างเลยด้วยซ้ำ
แล้วเมื่อกี้คนข้างบนที่เขามาเดินห้างใช่ไหมคะเขาก็มาเกาะรั้วดูอะเหมือนมาดูสวนสัตว์อะมาดูว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
อันนี้จะทำอะไรกันคะ
เต้นรถบัมค่ะ
น้องตะวันค่ะลงมาเมื่อกี้เวียนหัวไม่หยุดเลยค่ะ เวียนหัวไหมคะ
ตอนนี้เป็นเราสองคนนะคะที่เป็นแก๊ง
แก๊งเด็กเวียนหัว
เด็กเวียนหัว
คิดว่าตัวเองจะอ้วกไหมคะ
ไม่อ้วกค่ะ แค่ยังเล่นไม่เป็นขอเวลาศึกษาแป๊บนึง
นี่พี่นัทตั้งใจมาก นี่ก็ตั้งใจมาก ตั้งใจดู
ดูเพราะเวียน
Three, two, one, go! คนนู้นไปไหนก่อนคนนู้นอะ อุ้ยเข้ากับสีเสื้อเธอเลย เอ้ย ผู้ปกครองเชียร์เด็กคนไหนคะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยสวยเลย ใครแคมเด็กคนนี้นะคะ ตั้งใจเล่นมาก
เด็กคนนี้ก็ตั้งใจดูมากเด็กคนนี้ก็ตั้งใจดูและตั้งใจถ่ายมากเอาติดนิ้ว
เออเวียนหัวด้วยเลย ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างคะผู้ปกครอง
เวลาที่แม่พาเราอ่ะมาเล่นแล้วแบบเล่นทั้งวันอ่ะแล้วแม่ก็ยืนถ่ายคลิป
อือฮึ เออ
enjoy อยู่อย่างเงี้ยคืออยู่ได้ยังไงอ่ะเพราะตอนนี้คือแบบจะหลับแล้วค่ะ
เออ น้องตะวออาสาไม่เล่นนะคะ เพราะว่าน้องตะวอเวียนหัวมาก แค่น้องตะวอดู น้องตะวอก็ โอ้ เป็นไงบ้างคะ
จะอ้วกค่ะ
เห็นหมุนกันแบบสุดยอดมาก
เราขอเป็น the winner
เออเราขอได้คะแนน <gasps> เราขอได้คะแนน33 โอ้ my god
จะอ้วกอ่ะมันแบบ
เออมันเวียนหัวนิดนึง
เอาจริงๆนะ หนูลืนดูหนูนึงอะ
ขณะนี้นะคะรายงานสถานการณ์นะคะเราอยู่กันที่ริมหาดนะคะตอนกลางคืนนะคะซึ่งมืดมากนี่มีคนทำคอนเทนต์อยู่นะคะ TikTok รอดูได้เลยนะคะ นี่ก็อีกคู่หนึ่งนะคะนี่นะคะถ่ายรูปทำคอนเทนต์ใดๆอยู่นะคะ นี่คนนี้มายืนมาเข้ากล้องหน่อยค่ะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะพร้อมรอถ่ายรูปนะคะรอคิว
อันนี้ชุดไปกินข้าว
อันนี้ชุดกินข้าวอ๋อเลิศเลิศอ่ะเด็กชายเด็กชายเชิญครับนี่เด็กชายนะครับเด็กชายไม่ถ่ายรูปกับเขาเลย
ถ่ายให้เพื่อนและนั่งรอแล้วก็รอขับรถจบคนแค่นั้นเลย
ถูก
เฮ้ยเราเป็นคนขับรถนี่นาเรา
หลง ไปไหน
ขับหนีไปคนเดียว
เอา
อ้าว โอเค จบ
บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปกินข้าว ออกกำลังกายนะคะวิ่งขึ้นเขานะคะเดี๋ยวไปดูฝั่งข้างหลังกันบ้างค่ะ
คือยิ่งกว่าลู่วิ่งอะ ทุกคน คือหนูกับตะวันอะ เดินต่อไม่ไหวแล้วอะ ไปกันเดินไปที่จอดรถที่เหนื่อยมาก พี่ Jackpot ยืนนี่แล้วมารับได้เปล่า
ไม่ได้ต้องตีลังกาก่อน
เดี๋ยวยืนรอนี่นะ
ตีลังกาก่อน
โอเคขอบคุณค่ะ
รอนะเดี๋ยว
มารับ โอเค น่ารักที่สุด
ตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่ร้านหมูกระทะแล้วนะคะ วันนี้ก็มากินหมูกระทะ แล้วก็ หนูไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ นี่ทุกคนดู
เฮ้ยพี่เบลกินเหมือนหนูเลยหนูก็มีไข่
หมูกับไข่ลวกแบบนี้นะคะ แล้วก็มี
ตอนนี้เราก็มากินหมูกระทะเจ้าเด็ดนะคะ คือมันเป็นร้านที่คาริชอบมากินมากๆ เป็นร้านที่หนูกินตั้งแต่ม.ต้น จนตอนนี้หนูอ่ะได้เป็น EMPRESS แล้วเฮ้ยถ้าที่เจ้าของร้านผ่านมาเห็นก็เป็นสปอนเซอร์ให้
จ้างพวกหนูได้
จ้างพวกหนูได้นะคะเวลาหนูมาเขาจำได้เขาแบบไม่ได้มานานเลยนะ แล้วนี่กลับมากินแล้ว ตอนนี้เราขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนเพราะว่ากำลังโซยเพราะว่ามันอร่อยเกิน
ให้บอกว่าโอนมาจากคาเลต EMPRESS นะคะเพราะว่าจะได้รับส่วนลดจากพี่คาเลต500 บาท
ไปไหนอ่ะ
เอ้ยเบรกมือ ไม่ต้องเข้าเอาเบรกมือออกก่อนไป
ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ทุกคนจะช้าหน่อยนะคะ คือถ้าใครรีบอะค่ะนำแซงเลยนะคะ
ระวังซ้ายระวังขวา ระวังรถ
ดูซ้ายค่ะดูซ้ายหน่อยนะคะ
ฝากดูซ้ายด้วยซ้ำอ่ะ
ใครรีบไปก่อนใครรีบไปก่อน
อย่าเบรก
ไม่ได้เบรกแค่ไม่ได้เหยียบ
ซ้ายไปซ้ายไปขวาหน่อย ขวาว่างไหม
ว่างค่ะ
ขวาว่างแซงเลยเหยียบไปเหยียบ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 ขวา80ขวา80ไม่เอา ไม่ต้องเบรกตั้งแต่ตรงนี้ไปก่อนขวาหน่อยขวา
คุณนะ เอาเขาไม่ไปเหรออ๋อยังไม่ถึง
Day 3 เย้วันนี้เราจะไปสวนน้ำนะคะ
คืออากาศดีมากวันนี้แบบออกมาคือไม่ร้อนตับแตกต่อไป
โอเคเดี๋ยวเราไปสวนน้ำกัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว พี่ Jackpot อยู่ไหนเนาะ
พี่ Jackpot เข้าห้องน้ำอยู่
โอเค งั้นเรารอพี่ Jackpot ก่อน
เราเริ่มจากในสุดออกมาข้างนอกไหม
ในสุดคือหมายถึงเปิดด้วยสไลเดอร์เลยเนาะ
Yes เหนื่อยแล้วค่อยมาเรื่องของเด็ก
โอเคเหนื่อยแล้วแม่ของเด็กกัน
อยู่เล่นสวนน้ำแล้ว โอ้ my god ตื่นเต้น
One hour later.
เล่นเสร็จแล้วค่ะสภาพพี่ Jackpot ตาสีส้ม
ผม อุ้ย สีผมไง วันนี้สวนน้ำปิดแล้วนะคะ เรามาเล่นแค่ชั่วโมงเดียวเอง
ใช่ แต่ว่าก็
สนุกมาก
นั่นแหละก็จบ vlog สำหรับการมาเที่ยวพัทยา เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแล้ว
ใช่ แล้วก็เดี๋ยว
ต้องกลับ
แก๊งนี้จะต้องกลับแล้ว
ใช่
ก็อยู่ต่ออีกหนึ่งวัน
แต่เราต้องรีบกลับไปหาเจเจ
ใช่
แล้วก็ใครอีก
ป๊าป๊า
ดูเพราะว่าเดี๋ยว EMPRESS ก็จะต้องเริ่มทำงาน
ถูกแล้วทุกคนเราติดตามเรามาพักผ่อนหย่อนใจก่อนเราจะกลับไปทำงานหนัก
End of BlahBlahBlah era
เจอกันค่ะ See you next season นะคะ
บ๊ายบาย